ผู้คนเชื่อว่าหงส์ยักษ์อาละวาด เพราะมันไม่ได้รับการเซ่นไหว้ ไม่มีอาหารกิน จึงออกไปจากวัดตอนกลางคืน เพื่อจับมนุษย์กินด้วยตัวเอง ในยามเช้าจะเห็นจะงอยปากของหงส์ยักษ์ มีคราบสีแดงๆเหมือนเลือด ทาสีรูปปั้นของหงส์ที่แต่เดิมเป็นสีขาว ให้เป็นสีทองน่ามอง
จึงได้สร้างรูปปั้นหงส์ตัวเล็กๆไว้ข้างๆหงส์ยักษ์ เพื่อไม่ให้หงส์ตนนี้บินออกไปหาลูกของมันอีก
มีคนจมน้ำตายในระหว่างการก่อสร้าง ข้างใต้นั้นมีสัตว์ประหลาดดวงตาเรืองแสงสีแดงคู่ใหญ่จำนวนมาก มีลำตัวยาวสีเขียวเลื้อยคดเคี้ยวอยู่บริเวณเสาเข็ม กลับขึ้นมาด้วยความสั่นเทาหวาดกลัวสุดชีวิต และบอกว่ากระทั่งเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในช่วงวันเข้าพรรษา ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ยามที่ไปจนเสร็จสิ้น และเปิดใช้งานได้ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า